ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในเกม CookieRun Kingdom แรกในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มลากตู้คุกกี้โฮลี่เบอรี่อเวกซึ่งในคลิปนี้ผมมีเศษแสงแรงปรารถนาอันท่วมท้นนี้อยู่หมื่นสองกับเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่ตู้นี้จะไป ซึ่งไม่มีทางได้การันตีอย่างแน่นอนนะฮะสบายใจได้ แต่เราก็มาสุ่มเผื่อเอาเศษนะมันอาจจะทำให้เราขึ้นเอเวกดาวที่สี่ได้ง่ายขึ้นอีกสักหน่อยอ๋อใช่นะฮะก่อนหน้านี้ผมก็เก็บการันตีไปแล้วบางส่วนนะนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองคลิกลิงก์ที่มุมขวาบนนี้เพื่อย้อนกลับไปดูได้หรือไม่ก็ลิงก์ที่คำอธิบายด้านล่างถ้าผมไม่ลืมใส่ไว้อะนะจะได้ไม่งงว่าผมได้คุกกี้โฮลี่เบอรี่อเวกนี้มายังไงอะนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ชุดแรก กล้าหาญกับเกลือของเขาเหมือนทุกครั้งอีกเช่นเคยอีกทีสิ คัสตาร์ด Nice ขอบคุณครับคัสตาร์ดผมไม่หวังว่าจะได้แต่ก็ดันออกมาเป็นตัวแม่แอบปล่อยเหลหรือเปล่าครับเนี่ยในในตู้ก็จะไปแล้วเนี่ยแล้วลองกดดูอีกทีสิมาเป็นตัวในรอบนี้ก็ต้องมาเป็นเศษในรอบถัดไปโอ้ไม่นั่นพอมดไม่มีอะไรดีเลยนอกจากเกลือมาทำไมครับเนี่ยใช่ไหมกระหารแกก็ไม่ต่างจากพ่อมดเลยกระหารแต่ดีกว่าหน่อยนึงแค่หน่อยเดียวสตรอเบอรี่หนึ่งลูกกับสามเศษคุกกี้โฮลี่เบอรี่อเวกขอบคุณครับอีกสักรอบหนึ่งแก้หารกับห้าเศษโฮลี่เบอรี่นี่แหละที่เราหวังไว้ไม่เค็มแล้วไม่เค็มแล้วคุ้มแล้วครับได้เศษก็คุ้มแล้วเรายังคงเกลือกันต่อไปกดไปทีซิกับห้ารอบสุดท้ายนี้หนึ่งก้าหารและอีกหนึ่งก้าหารในตู้ออกมาทำไมครับเนี่ยสี่ชุดสุดท้ายอะไรที่มันดีๆหนึ่งคัสตาร์ดและเยี่ยมยอดคัสตาร์ดหนึ่งโฮลี่เบอรี่อเวกโอ้ปล่อย rate กันชัดๆนี่ออกเยอะกว่าครั้งก่อนอีกนะครับเนี่ยมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆคงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะกับสามชุดสุดท้ายถือว่ากำไรมากๆนะฮะสำหรับตู้ rate อเวกรอบนี้ใช่ไหมสตรอเบอรี่และกดทีหนึ่งคัสตาร์ดหนึ่ง epic ขอบคุณครับและสุดท้ายกดไปหนึ่งกระหารและสองเศษโฮลี่เบอรี่ก็โอเคโอเคโอเคนั่นยังไม่ใช่ชุดสุดท้ายจริงๆมันยังมีอีกพันหนึ่งแต่คิดได้ทีรับมาทั้งหมดเลยละกันแล้วมีเศษโฮลี่เบอรี่เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบกว่าเศษและชุดสุดท้ายกดไปหนึ่งสตรอเบอรี่กับเกลือของเขาเยี่ยมเลยนะฮะและไหนขอไปดูผลประกอบการของเราหน่อยสิ
ความคิดที่จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
อเวกดาวที่สี่จิ้มเขาให้ cutscene ที่ยาวนานขอนั่งดูยาวๆนี่ถือว่าเป็น Awake Ancient ที่คุ้มที่สุดใน ไอ ดี ผมเลยนะเนี่ยคุณพระคุณเจ้าเถอะ
หนทางเดินที่ร่วมทุกข์กันมา ช่วยนำพามิตรภาพชั่วนิรันดร์
โอเคคำพูดเจ้มันแปลกๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะนี่คือ Ancient ตัวแรกในอดีตผมที่ขึ้นสี่ดาว Awake กันนะ ซึ่งก็คุ้มครับคุ้ม อีกสองดาวก็จะเต็มแล้ว แต่น่าจะอีกนานมากๆเลยนะฮะโอ้ว่าแต่เพิ่งสังเกตมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากสองดาวแฮะอะไรเปลี่ยนไป เอ่อโล่เหรอหรือปีกสักอย่างนะฮะที่อยู่ข้างหลังนั่น มันอันใหญ่ขึ้นนี่ ใช่ แล้วพื้นหลังอาจจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ฮะพื้นหลังล็อบบี้ตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นตอนอาทิตย์ขึ้น และอีกอันหนึ่งจะเป็นตอนอาทิตย์ตก เอ่อตอนนี้เหมือนจะเป็นตอนเที่ยงตรงใช่หรือไม่ ขออภัยนะไม่ได้สังเกต แต่ก็หวังว่าในอนาคตจะออกบ่อยๆกว่านี้นะฮะ เราจะได้หกดาวเร็วๆ เป็น Ancient ตัวแรกในอดีตผมหรือเปล่าเนี่ยที่จะหกดาวก่อนเพื่อนใครเขาเนี่ย คุ้มซิ่งกับคุ้มสำหรับตู้ Ancient Awake รอบนี้นะฮะ แรกก็ต้องจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ